สวัสดีครับทุกคนผม CMD นะครับ หรือ CMDgamer นั่นเอง เรียกเรียก CMD ก็ได้นะครับ จะมา run run Baal นั่นเองนะครับ การ run Baal ของผมมันจะรอดหรือเปล่านะครับ กับ Assassin สายเตะแบบ run แบบเดินเดินอะเพราะว่าปกติอะเคยไปแล้วมันไม่ไม่ไหวครับ แต่ตอนนี้ผมพอมีของแล้ว แล้วก็กำลังจะลองดูว่า เออ เราจะรอดหรือเปล่าก่อนอื่นเลยครับ เราต้องรอบนี้ขอใช้ลูกน้องเลย ลูกน้องใส่ชุดอะไรอยู่ เปลี่ยนครับ ของก็ตามมีตามเกิดสำหรับลูกน้องจริงๆนะครับ ผมบอกเลย พร้อมจะลุยกันมานานแล้ว เรามาดูผลกันนะครับว่าผมจะเล่นรอดหรือเปล่า อื้อหือ มาถึงลูกพี่เขาก็เจออันนี้เลยอะสายฟ้า อ๋อสายฟ้าผม โอ้โห มาถึงลูกพี่ก็เจอแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยดักวาร์ปกันเลยอะ เออ เลือดไม่ลดเว้ยรอบนี้ รอบนี้ เลือดไม่ลดเลย เลือดไม่ลดเลยครับ อ๋อ ชิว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 ๆยังไม่เจอตัวที่มัน โอ พี รู้สึกว่าชิวๆนะครับ พาเราเดินไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ อ่า ไหนไอ้งู อ๋อ นึกว่าไอ้งูพิษในตำนานที่เขาเพิ่งแก้บั๊ก เอ้ย ทำอะไรผมไม่ได้แล้ว แก๊งพวกเนี้ย โอ้โห ถ้าเป็นก่อนหน้านั้นนะ ก่อนที่ผมจะมีของฟูๆนะ ผมแตกไปแล้วเนี่ย <laughs> มันรู้สึกว่าชิลขึ้นนะครับ สำหรับเซตนี้ไม่ถึงกับชิลมากแต่ชิลขึ้น เหมือนลูกน้องไม่ได้มาช่วยผมอะยังเดินบักบักอยู่เลยว่าเดี๋ยวลูกน้องมีตายใช่ปะเอ้ยเอ้ยเลือดไม่ลดเลย อ๋อผมกดยาไปด้วยดิ เก็บยาด้วย อ้าวโชคดีของผม โชคดีของผม เดินปุ๊บเจอวาร์ปเลยนะครับ ชั้นสาม buff เพิ่มหน่อย แล้วก็เปิดวาร์ปไว้หน่อย การเราแตกชั้นนี้นะฮะ แต่เราค่อยๆเดินอยู่แล้วตาม step อู้ไม่ต้องกลัวแต่อย่าเพิ่งตีตนไปก่อนไพร่เอ้ยไพร่เอ้ย ถูกแล้ว อ่า พิษมันไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ โอ้โหโอ้โห เอาเรื่องอยู่ <laughs> พิษเอาเรื่องอยู่ เราควรมียาพิษไหม เราควรมียาพิษนะผมว่า ค่อยๆเตะไปทีละตัว ผมว่าน่าจะ work สุด เดี๋ยวก่อนหาก่อน หามอนไม่เจอเนี่ย มันมันยืนหลบอ่ะ เออ มันโดนผมเตะแบบแป๊บเดียวตายเว้ย แต่ผมแบบกว่าจะถึงตัวมันอะผมโดนมันตีก่อน อารมณ์ประมาณนั้นอะคือผมยังโดนพิษแรงอยู่แน่เลย เออใช่ resist พิษผมแค่สิบเอง ตรงนี้ไม่มีอะไรด้วย ไม่เป็นไร เราไปลุ้นกันห้องบอสอย่างเดียวเลย ใช้นี้ช่วยปุ๊บ เออ มันจะตาบอดกัน เนี่ยตาบอดทำให้ผมแบบ จริงๆก็ไม่ควรรีบเดินไปนะทำให้ผมแบบ ไม่โดนมันลุมตีเยอะ เออ ตาบอดไป อย่ามาลุมตีผมเยอะ มันสู้ไม่ไหวหรอกนะ มันสู้นายไม่ไหวหรอกนะ ถ้านายมาลุมตีฉันเยอะเนี่ย เนี่ยดูดิดูมันมันกลัวนเข้ามา เออ อย่ามาลุมตีเยอะ ไป ตาย ตายไปซะ ตายไปซะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เราควรเดินไปทางไหนวะเนี่ย แซดแบบนี้เราวนกลับดีครับ buff คือความอยู่รอดของ assassin เราครับ ตอนนี้คือผมอยากเล่น Sorceress สายหมีมากเลย แต่แบบของแม่งหายากมาก เฮ้ยผมหาของได้ผมมาบิวโชว์ดีกว่าสายหมีน่าเล่นจัดบอกเลยพอผมจะหาของ ladder ไม่เปิดไปก่อนเลยเหรอช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้เล่นด้วยครับก็เลยแบบว่าไม่ได้ทำ item อะไรมาให้ดูเลย วันนี้ก็เลยมาแบบว่าเอาแอดที่แบบว่าปลุกปั้นมานานที่ทุกคนเคยดู live stream แอดใช่ไหมมันก็จะเดินกาก ตีตายตลอด แต่ตอนนี้ผม ฟื้นคืนชีพแล้วครับแอดกลับมาจากความตายดูด้วยดูด้วย เออลูกน้องผมระวังระวังนะครับลูกน้อง เมิร์ดเมิร์ดระวังเมิร์ดอ๋อไม่มีตัวพิษอะคือจบเลยโอ้ยผมเผลอไปกดอันนั้นว่ะ อันนั้นน่ะอันนั้นน่ะยาม่วงยาม่วง นิ้วมันไวอะดิโอ้นิ้วไวไปกดยาม่วงเฉย โดนสาบละนายอะนายโดนสาบ ในที่สุดก็ต้องเดินเต็ม map หรอฮู้เป็นไงอะพลังจาก เข็มขัดและ ลูกน้องผมนัวๆคือมันมีอีกสายหนึ่งเป็นลิปซินนี่คือแบบว่าก็ใส่ skill นัวๆเหมือนกันนะ ยังไม่ได้ลองเล่นเลยไม่ใช่ไม่อยากลองเล่นหรอกนะคือแบบ หา rune word ที่เป็นลิฟไม่ได้ <laughs> เฮ้ยเมิร์ดก็ถึกขึ้นหรอหรือว่าผมตีไวขึ้นทำให้เมิร์ดโดน damage น้อยลงวะใช่ไหมผมว่ามันน่าจะเกี่ยวกันนะโหมาแล้ว <laughs> มาแล้วแก๊งนี้นี่นี่สาบให้มันแบบไม่ไม่ลุมตีผมอะ มันจะทำให้ผมมีชีวิตรอดแบบยาวนานขึ้นเห็นไหมพอพิษหมดผมก็ค่อยไปโซโล่กับพวกนั้นนี่ เอฟ สาม เอฟ สาม เท่านั้นนะครับก็ค่อยๆตีไปอ่ะเป็นไงผ่านฉลุยพอไปชั้นห้าเจอพวกสายฟ้าเฮ้ยชั้นสามพูดผิดเมื่อกี้ พอไปนี่พอมาชั้นนี้เจอพวกกันพวกสายฟ้าด้องมองเท่งแต่น่าจะไม่เจอรอบนี้ เปิดวาร์ปก่อน ยาหมดไปนะครับวัยรุ่นอ่ามานาผมแทบไม่ใช้เลยนี่หว่าอะไรเลือดเพิ่มไปก่อน ต้องมียาม่วงเพิ่มสักหน่อยปะเพื่อความ อยู่รอดของเรายาม่วงเก็บไว้ลง Uber แต่ว่าอันนี้แหละอุ้ยโหเป็นไงอ่ะไม่ได้ใช้เสื้อนั้นด้วยนี่นาก็ว่าอยู่ โอ้ผมไม่ได้ใส่เสื้ออันนั้นน่ะอ๋อเสื้อที่ให้ลูกน้องใส่ผมไม่ได้ใส่เสื้อนี้ว่าอยู่ กัน resist ผมน้อยอู้สี่พันสอง ดูการ resist ผมนี่ขึ้นมาแล้วไม่เป็นไร ผมจะ drop จะ drop ไง คืออันเนี้ยผมมีอีกอันหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยไปเอามาจากอีกรหัสหนึ่งนะ ผมจะเน้น เอ็ม เอฟ หนึ่งร้อย นี่เป็นตัว เอ็ม เอฟ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยไม่ใช่หนึ่งร้อย โคตรสุดก็ว่าทำไมตัวแบบนั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่กัน physical หรอลองจัดการแถวนี้ให้หมดก่อน กัน physical หรอ physical หรอคิดว่าฉันตีนายไม่เข้าหรอ คิดว่าฉันตีนายไม่เข้าหรอดูดูดูเป็นไง อืมตัวยุ่งมาจังอะเออตัวยุ่งมันมาจังอะ physical หรอ <laughs> นี่โดนโดนเตะอัดขนาดนี้ก็ตายเหอะ นี่ไงไฟก็ออกลมก็ออก ยังไงมันก็สู้ผมไม่ได้ครับการ physical ไม่ขนามือผมเลย เปิดวาร์ปแบบนี้แล้วกันมีตัวอะไรที่แบบ โอ้ยวันนี้ไม่เจอตัวน่ากลัวเลยเว้ยนี่ไงตัวน่ากลัวตัวพิษแต่มันไม่พ่นพิษแล้วอะใช่ไหมตอนนี้ว่าที่มันชอบพ่นพิษ อุ้ยแล้วเขาไปดงนู้นตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะไม่เป็นไร โอ้ยโดนโดน burn mana โอ้โหสบายจัดบอกเลยสบายจัดตอนนี้ ฮ่อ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  เปิดวาร์ปแบบนี้จะดีไหมเนี่ยโอ้สบายจัดเลย วิ่งเร็วสบายจัดเลยอาจจะช้าตรงไม่มี teleport แหละครับถ้าผมมี teleport ก็คงแบบไวขึ้นนะ นี่ก็เล่นกันเพลินๆนะเดี๋ยวผมจับเวลาตอนจบดีกว่าว่าวิ่งทั้งหมดมัน กี่นาที สำหรับแบบ เดินเรื่อยๆนะชิวๆเดี๋ยวเมิร์ดเมิร์ดผมอยู่ไหนอะเฮ้ยผมตีเรื่อยๆเลยว่ะ ผมตีเรื่อยๆเลยว่ะอาจจะติด slow ติดอะไรแต่ว่าชิลจัดเลยว่ะเคยมาแบบคนเดียวตอนแบบยังไม่มีของอะ โคตรเหงาอะ <laughs> โคตรยากอะบอกเลยว่ายากจัดนี่เดี๋ยวลูกน้องผมตายให้เลือดอันนี้เลยนี่อันนี้ด้วยอ้าวไม่กันอะไรอย่างงี้ก็เสร็จโจรดิหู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  เมิร์ดจะตาย เมิร์ดจะตายได้ไงอะ เมิร์ดจะตายได้ไงอะโดนอะไรอะโอ้โหโดนไฟไม่เป็นไรเปลืองยาเมิร์ดให้เมิร์ดแล้ว ให้เยอะไปด้วยเมื่อกี้คุมมันไม่อยู่จริงๆโอ้โห ชิวๆครับชิวๆโดนอะอ๋อยังมันยังไม่ตายหมดโอเค ก็ว่าอยู่ อยู่หลังเสาแล้วนายอะ โอ้โหอ๋อยาแทบหมดเลยเมื่อกี้นะคือปั๊มให้เมิร์ดอะเมื่อกี้อุ้ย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 ตาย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  <laughs> ตายจริงด้วยโอ้โหอ๋อดาขึ้นไปข้างบนเลยโดนไฟ burn นะครับเดี๋ยวเอางี้ เอางี้ ต้องหลบต้องอย่างนี้ ล่อมันมา ล่อมันมาล่อมันมาจะรอดไหมล่อมันมาล่อมันมา หุยหุยหุยล่อมันมา ล่อมันมาหมุนหมุนหมุนให้มันตีลูกน้องเราไปก่อนเฮ้ยได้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 โอ้โห เกือบไม่รอด บอกเลยเฮ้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 ยรอดไหมรอดไหมรอดดิรอดดิเจอนี่หน่อยนี่ลูกเตะมหาปลัยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลูกน้องตายลูกน้องตายลูกน้องตาย อย่าตายอย่าตายเขาวับก่อน <laughs> โอ้ย เพอโอ้โหต้องเล่นแบบเผลอๆไม่ได้เลยเนี่ยโอ้โห แบบนี้เข้าวาร์ปเปอร์เซ็นต์ก่อนแม่เกือบไม่รอดนะครับคุณผู้ชม <laughs> โอเคป่ะตั้งสติก่อนปึ๊บเข้าวาร์ปไป ปึ๊บ แมงพุ่งมาไวแน่นอนนั่นไงรีบเตะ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 เตะรีบเตะรีบเตะบอสก่อนเฮ้ยจะตายจะตายถอยออกมาเฮ้ยน้องรู้จักลูกถอยลูกชนดิเฮ้ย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 โอ้ดูเลือด มานี่มานี่มานี่ มานี่มานี่เดี๋ยวมันดัก warp เอ้ยเซียนขึ้นเยอะผมเซียนขึ้นเยอะบอกเลยจะเข้าไปซุยๆตายอย่างเดียวไม่ได้โอ้ น้ำตาแทบเละมาแล้วมาแล้วแก๊งใหม่มาแล้วโอ้โหแก๊งนี้เด็กๆครับแก๊งนี้เด็กๆครับ บอกเลยแก๊งนี้เด็กๆเฮ้ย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  ไม่เด็กแล้วนะ พี่ไม่เด็กนะครับ <laughs> พี่ไม่เด็กนะครับโหลูกน้องผมโดนลุมแบบลุมจัดเอาวะเอาวะเอาวะ มันตีแล้ว burn mana ตัวนั้นไปไหนอะโอ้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 ขอเข้า warp ก่อนเข้า warp ก่อน <laughs> จะรอดไหมครับ <laughs> จะรอดไหม wave สุดท้ายแล้วเอาจริงเราไม่สน wave นี้แล้วก็เข้าอันนั้นเลยก็ได้นะอันนั้นนะอันนั้นนะอันนั้นอีกแล้วอะเข้า warp เลยก็ได้เราไม่สน wave เนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับเราสนหน่อยก็ได้ไปเอาซีเอาซีต้องรีบเตะให้มันตายสักตัวก่อนวะเออมันก็ไม่ได้วิ่งเร็วเหมือนไอตัวมังกือนั้นเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมันมันตันนะดิมันตันนะดิมันตันนะมันตันนะดินี่นี่นี่แน่อ๋อกันไฟไม่เป็นไรพายุพายุทำงานหน่อย ได้อยู่ได้อยู่มันตันนะดิโอ้โหโอ้โหมานาหมดเลยอะ มานาหมดเลยอะ <laughs> หนีหนีหนีเขาวะเขาวะเพื่อนไม่โดนดูดมานาผมว่าเอารอดต้องหาวิธีแก้เผ็ดกับเซตสุดท้ายอันนี้นะครับว่าถ้าไม่โดนดูดมานาเราจะใช้ skill อะไรได้ที่ช่วยให้เราไม่โดนดูด mana ไปมารอบนี้รอดละ รอบนี้น่าจะจบเออสวยเอ้าไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยโดนจิกมานะ ต้องสู้อ่ะต้องปั๊มสู้ ปั๊มสู้เอ้ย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 นี่ไงนี่ไงอีมูไฟเหรอตัวนี้เหรอนี่ไงต้องยืนตุ๋ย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 แตกเออบอสแตกแล้วบอสมันแตกแล้ว อ่ะ ไอ้ ไอ้บ้า เอ้ยอึ๊บอ่ะเจอดีเอ้ายังเก็บอ๋อนี่ไงเจอนี่หน่อยนี่หน่อยเป็นไงเสกโอ้ มานาหมด มานาหมดไอ้บ้าเอ้ย แล้วจะเอามานาที่ไหนไปสู้วะเดี๋ยวเดี๋ยวหาเก็บก่อนหาเก็บก่อนทุกคนโอเคต้องยอมกลับบ้านอีกรอบเหรอโอ้โหนายแค่นี้เองไงอีกสามตัวเองอะ สามตัวเองอะเป็นอะไรที่แบบน่าหงุดหงิดนะโดน burn mana แบบไม่มีเวลามา live stream ให้ดูนะครับผมวันนี้ก็เลยมาแบบว่าเล่นแบบ gameplay ให้ดูเลย playthrough playthrough นี่เป็นไงสาบด้วยบอกเลยชิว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 จ้าชิวจ้าจ้าบอกเลยนี่ลูกพิมพ์ลูกพี่คุณไม่อยู่แล้วผมชิวจ้าจ้าบอสรู้ปะใช้เวลาไม่กี่นาทีอะไม่ถึงนาทีด้วยสำหรับตัวผมอะเดี๋ยวรอดูเลย <laughs> รอดูเลย นี่วิ่งไปหาด้วยอยู่ไหนนี่ไง ดูดูเดี๋ยวจับเวลาบอสได้เลย นี่โดนโดน slow ด้วยนะตอนเนี้ย คือถ้าไม่โดน slow อะ เรียบร้อยบอกเลยบอสอะนี่นี่ขนาดตีแม่นขนาดนี้ยังมิดรัวๆนะ <laughs> เกือบปะเอ้ยแองเจลิกแองเจลิกนี่ใส่เซตสามจะได้ได้เข็มขัดมาหนึ่งเข็มขัดแหละ แล้วผมไม่ต้องไปซื้อไม่เกลือด้วยเข็มขัดลาซอตอนแรกผมจะไปซื้อเข็มขัดอันนี้อยู่โอ้โห เข็มขัดที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยเอามาเปรียบเทียบได้ว่าอเมซอนกับสองอันเนี้ยอเมซอนอันไหนใส่ดีกว่าอ๋อไม่เกลือนะครับเก้าสิบเก้า เอ็ม เอฟ ทำไมสามร้อย เอ็ม เอฟ ผมเกลือยังวะหรือว่าเบลมัน drop ดีสุดวะนี่ crossbow ไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช่โอเค ถ้าให้พูดถึงของทั้งตัวผมยังไงก็มันจะมีคลิปเก่าที่ผมรีวิวไปแล้วนะยังไงก็ไปลองดูได้นะครับสำหรับเซตนี้ก็วิ่งเบลชิวๆเนาะแล้วกี่นาทีเดี๋ยวเวลาผมจับให้เดี๋ยวปิดคลิปตรงนี้เลยดีกว่าแล้วเจอกันใหม่นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามและรับชมและกดไลค์กด subscribe กันทุกคนนะครับขอบคุณมากๆครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับดูจบแล้วก็สามารถดูคลิปเกมอื่นและคลิปย้อนหลังของเราได้นะครับหรือคลิปใหม่ๆของเราได้เลยไปดูกันติดตามด้วยเว้ย